สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟางที่เก็บไว้ให้งัวกินระยะเวลาหนึ่งปีแล้วค่ะ เราจะเก็บ เราจะเก็บปีละสองครั้งเด้อค่ะ ปี ปีแรกเราจะเก็บฟางนาปีก่อนเด้อค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฟางนาปังเด้อค่ะ จากที่กินเบิดไปแล้วปีที่แล้ว ปีนี้ก็มาเก็บไว้เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เต็มเลยค่ะ เต็มคอกเลย บ่พอเด้อค่ะนี่ เพราะว่างัวทั้งหมดมี ยี่สิบสอง ตัวเด้อจ้า ยังบ่ได้คลอดเลยปีนี้นะคะ ยังบ่ได้คลอดจักตัวเลย ฟางประมาณพันสองพันก้อนเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ่องที่เอางัวไว้เด้อค่ะ นี่ก็จะเป็นคอกงัว ตอนเช้าก็เอาฟางให้กินเนาะค่ะ ปีนี้พ่อเอาฮำให้กินพร้อมเด้อค่ะ ตอนเช้าแล้วก็ให้กินเกลือแร่ที่เป็นก้อนนะคะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ งัวนี่ก็เลี้ยงมาแล้วสามสิบปีเด้อค่ะ ก็มีเฮ็ดให้มีทุกอย่าง งัวก็สร้างอาชีพหลายอย่างเนาะค่ะ ขี้ก็เอาไปขายได้เนาะค่ะ เฮ็ดให้มีอาชีพอัดฟาง เฮ็ดให้มีอาชีพหมอรักษางัวเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ งัวอยู่ในคอกก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เราจะถ่ายให้เบิ่งสวยๆเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปเด้อค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนอย่างดีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็สิพัฒนาคลิปให้เราไปเรื่อยๆเด้อค่ะ นี่นะคะงัวในคอกก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นงัวลูกผสมเด้อค่ะ บราห์มันซาโลเล่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ตัวขาวๆนี่เป็นซาโลเล่ค่ะ มีลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปด เด้อจ้า นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอกแห้งดีค่ะ หน้าแล้งเป็นตาเบิ่ง แต่ว่าหน้าฝนบ่เป็นตาเบิ่งเด้อค่ะ เละ การปีนี้ก็มีการสูญเสียแล้วก็ขายไปสองตัวเด้อค่ะ นี่ก็จะเป็นกองฟางเนาะค่ะ โกดังเก็บฟาง มุงหลังคาให้ดี บ่ให้เปียกฝนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ อยู่นี่ก็ใช้หั้น ใช้ไอ้หลอดไฟไล่ยุงเอาเด้อค่ะ เห็นบ่พี่น้อง คอกก็ประมาณนี้แหละค่ะ คอกธรรมดาบ้านๆนี่แหละค่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบเป็นฟาร์มแบบหรูหราเด้อค่ะ ก็ใช้ทรัพย์สินทรัพยากรที่มีอยู่นี่ล่ะค่ะ นี่ จะเป็นคอกวัว แล้วก็ใช้หลอดไฟไล่ยุงค่ะ เห็นบ่ งูขี้งัวก็งามๆ คอกก็เฮ็ดให้คงทนถาวรเนาะค่ะ สิตีนอกหรือตีในก็แล้วแต่ความถนัดไผมันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความคิดดอกค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ วัวในคอกก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เอ้า คลิปคือสะดุดว่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆมาเอาฟางให้เพิ่นกินเนาะค่ะ เลี้ยงตามใจเราเลยเนาะค่ะพี่น้อง มักแบบใดสะดวกแบบใดก็เฮ็ดเลยค่ะ อันนี้ก็คอกก็ใส่ไม้ยูคาเด้อจ้า นี่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ